วิธีใช้ลายน้ำก็เข้าแอป ibisPaint X แล้วก็กดตัวบวกตรงมุมซ้ายล่าง ก็นำเข้ารูปภาพที่เราจะเอามาตกแต่งเหมือนรูปสลิปการโอนเนาะ ก็เลือกรูปสลิปการโอนมา เสร็จปุ๊บ กดตรง layer ตรงนี้ ก็ กดตัวบวก เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ กดตัวกล้อง นำเข้า แล้วก็นำลายน้ำที่เราบันทึกไว้แล้ว มา ใช้ นี่มันก็จะได้ เรียบร้อย แล้วก็บันทึก ก็เป็น PNG ค่ะ